เขาเรียกว่าอู้ตุงกุย
อืม
เข้าปฏิบัติการ หลังปิดล้อมตรวจค้นเข้าลาดตระเวน
ครับ อืม
ถืออาวุธเพราะว่าป้องกันตัวเองได้แล้วเข้าไปชี้แจงให้ชาวบ้านว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้อะไรนะ
ครับ ครับ
ในเรื่องการปฏิบัติการจิตวิทยา ผู้ที่ โดนจับกุมมาได้หลังจากปิดล้อมแล้วก็ นำเข้าไปอบรมทีนี้การอบรมในขณะนี้ก็ใช้ทหารปกติเนี่ยใช้ปกติมันไม่ใช่ผู้ชำนาญการพิเศษ
ครับ
ก็ อยากจะเสนอได้ว่าน่าจะ ในกองพันทหารพรานนี้ในกรมทหารพรานนี้น่าจะมีกองร้อย อุสตาด
ครับ
เพื่อ หรือสร้าง เจ้าหน้าที่ขึ้นโดยใช้อุสตาดเนี่ยใช้คน ไทยมุสลิมนี่ มาทำการอบรมเป็นผู้ช่วยครูนะอันนี้มันจะทำให้สามารถที่ล้างแกนได้สามารถที่จะ เปลี่ยนแนวความคิดเขาได้นะครับ ทีนี้การขยายพื้นที่ที่เข้าไปทำก็ให้ทำในลักษณะเหมือนกับโยนหินลงไปในบ่อหรือในน้ำมันจะให้กระเพื่อม
อ่า
ขยายออกไปใช่ไหมเป็นวงกลมแล้วเราก็จะได้พื้นที่สีแดง
อ่า อ่า
เปลี่ยนสีแดงเป็นสีขาว
ครับ
มากขึ้น
อืม
นะ ทีนี้ต้องปรับปรุงแผนที่จะต้องทำก็คือปรับปรุงแผนรักษาความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินโดยขยายขีดความสามารถของตำรวจ และเจ้าหน้าที่ฝ่ายพลเรือนเพิ่มขึ้นเช่นอส.ตำรวจนี่อย่างที่ผมเคยบอกว่าตำรวจบางทีเขารบไม่เป็นหรอกเพราะว่าเขาไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะมารบ เพราะนั้นเราก็ต้องสร้างให้เขารู้จักป้องกันตัวเองอะไรต่ออะไรเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่น่าทำ เรื่องต่อไปก็คือปรับปรุงโครงสร้างกองทัพภาคที่4นี่อันนี้สำคัญมากเราเคยพูดมานานนะ
ครับ
ว่ากองทัพภาคที่4จะต้องสร้างในขณะนี้สร้างให้เข้มแข็งมากที่สุดกว่ากองทัพอื่นๆด้วยเพราะกองทัพที่4แน่นอนไอ้เรื่องการแบ่งแยกดินแดนนี่มันไม่จบภายในปี2ปี
ครับ อืม
มันยืดเยื้อยาวนานเพราะนั้นกองทัพภาคที่ต้องดูแลพื้นที่นี้จะต้องเป็นกองทัพที่มีความพร้อมรบและมีความทันสมัย
อืม
และมี กำลังที่พร้อม
อืม
ต้องสร้างพลห้าให้แข็งแล้วก็ เพิ่มเติมสร้างไอ้กองพลพัฒนาที่4ให้ขณะนี้มี1กองพันแค่นั้นเองอีก 9กองพัน
อืม อืม
3กรมเดี๋ยวนี้มี1กรมแต่ละกรมมี1กองพันต้อง สร้างขึ้น3กรมพัฒนาและ3กอง9กองพัน กองพันพัฒนา
ครับ
แล้วก็กองพล15ซึ่งอันนี้หรือกองพลพิทักษ์ทรัพยากรที่เพิ่งตั้งขึ้นก็ควรจะให้ขึ้นเป็นหน่วยในกองทัพภาค4จะทำให้ทัพภาค4มี3กองพล
ครับ ครับ
ซึ่งสามารถที่จะแก้ไขปัญหา ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่จะต้องรีบทำจะต้องรีบคิดนะ
อืม
แล้ว มอบให้กองทัพภาค4เป็นคนดูแล3จังหวัดภาคใต้นะ นอกนั้นก็ต้องมีการปรับแผนพัฒนาและแผนพิทักษ์ประชาชนและทรัพยากร
อืม
ให้เกิดขึ้น จัดการอบรมหลักสูตร ตำรวจก็ต้องจัดการอบรมหลักสูตรตำรวจ อบรมให้ทหารด้วยเพราะในการนี้อย่างที่เราเคยพูดทหารต้องไปทำหน้าที่ตำรวจด้วยเพราะนั้นจะให้ต้อง
ครับ
มหาดไทยต้องจัดสัมมนาอบรมผู้ช่วยผู้ใหญ่กำนันอส สารวัตรกำนันใน5จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้เข้มแข็งในการนี้ บุคคลเหล่านี้แทบไม่มีบทบาทในการแก้ปัญหาเนี่ย
ครับ
ปรับปรุง แผนงานการข่าวกรองและการปฏิบัติการจิตวิทยา และการประชาสัมพันธ์ซึ่งเราแพ้อยู่
ครับ ครับ
ให้ชนะให้ได้ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งเอาหลายๆนอกนั้นก็เป็นปรับปรุง ทบทวนระเบียบการควบคุมชายแดนซึ่งถือว่าสำคัญเพราะว่าชายแดนไทยมาเลเซียมัน ขบวนการมัน ข้ามไปข้ามมาในขณะนี้เราต้องควบคุมไม่ได้เป็นการซีลชายแดนนะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นข้อเสนอที่เรา ผมกับคุณดอนอยากหรือรายการนี้อยากจะเสนอต่อกองทัพบกว่าเป็นข้อคิด
ครับ ครับ
อย่างน้อยท่านอาจจะคิดแล้วหรือบางอันท่านยังไม่คิดท่านก็เอาไป คิดต่อแล้วก็ ถ้าดีก็รับไปปฏิบัติมันก็สามารถแก้ปัญหาทางใต้เพราะว่าถือว่าปัญหาภาคใต้เป็นปัญหาของคุณดอนของผมของทุกคน
ครับ ของทุกคน
นะเป็นปัญหาชาติและเป็นวาระของชาติด้วยในการนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับนานๆทหารผู้ทีนะครับก็ถึงเวลาที่ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับในช่วงเหลียวหลังกองทัพหลังแต่งตั้งผบ.ทบ.นะครับวันนี้ผมดอนแดนสวรรค์พร้อมด้วยท่านพลเอกกิตติรัตนฉายาอดีตแม่ทัพภาค 4ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วขอบคุณครับ